สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้เสียวผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องได้เป็นเมนู ย่างไส้พี่น้องย่างไส้อ่อนแล้วไหมไหมพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง แฮมๆสีบ่ค่อยสวยงามปานใดพี่น้องแต่ว่าความแซ่บนี่รับประกันแน่นอนครับผมแล้วแซ่บน้ำผมครับพี่น้องครับได้เป็นเมนูแซ่บๆพี่น้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาครับผมพี่น้อง มาอันนี้ก็เป็นแจ่วพี่น้อง แจ่วบักขาม แจ่วขามเปียก แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเลย สูตรหนุ่มสกลคือเก่าขาดบ่ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่ะก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะพี่น้องในการในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับมามาแซ่บๆน้ำผมครับบาดนี้ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับบาดนี้ คำแรกแหกหมานเลยพี่น้อง ลิ้นพี่น้อง ลิ้นหมูลิ้นหมูลิ้นหมูได้มาหน่อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย มันสิเบิดเร็วพี่น้องอันนี้ก็ได้มาครึ่งกิโลครับ อืม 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 คักพี่น้อง อืม อืม มีตัวซอยอยู่พี่น้อง อืม ใส่อ่อนพี่น้องเอ้ย ย่างแฮมๆ เบิ่งสีสันพี่น้องพอได้บ่พี่น้อง อืม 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 ครับพี่น้อง อืม อืม พี่น้องคำใหญ่ๆนะพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆใส่โดดพี่น้องเอ้ยสำหรับหนุ่มสกลแล้ว อืม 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 เขาคำยังไง มาเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกล ผ่านไปผ่านมามากินน้ำผมเด้อครับ แซ่บน้ำผมครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เจ้ากะแซ่บอีหลีพี่น้อง เจ้ามะขามเปียกพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหอมๆพี่น้องเจ้า แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บน้ำผมเด้อครับขออนุญาตตัดก่อนพี่น้องเอ้ย เคี่ยวบ่ขาดได้พี่น้องเอ้ยตอนใหญ่หลายก็แล้ว แซ่บพี่น้องเป็นมันๆครับ มักใส่กระเทียมพริกไทยดีๆเนาะ ก่อนที่ไปย่างกะ ผมเอาไปต้มก่อนพี่น้อง ต้มแล้วก็ค่อยเอาไปย่างมัก ต้มแล้วก็มามักมักแล้วก็ไปย่างพี่น้อง อืม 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 พี่น้องเอ้ย กรุบกรุบดีครับพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำผมครับพี่น้องครับ เด็ดพี่น้องแซ่บ ใส่อ่อนพี่น้องใส่อ่อน แซ่บๆครับผม อืมก็ข้าวเหนียวห่อนๆโอ้ย คักพี่น้องเลย <laughs> คำใหญ่ๆคือเก่าเลยพี่น้องครับเบิ่ง อืม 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 คักอยู่พี่น้อง เด็ดคือกันเมนูนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม หอมข้าวคั่วพี่น้องลูกแจ่ว อืม ตัวนี้ แซ่บพี่น้องตัวนี้ ผักโหระพาเนี่ย หอม มาพี่น้องเลยทำยังไงน้ำผมครับพี่น้องครับ อืม นัวพี่น้อง คักปานนี้ตัวพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ อืม คักคักพี่น้อง อืม อืม คักพี่น้อง อืม อืม ข้างในมันมันมันพี่น้องข้างในใส่มัน โอ้แซ่บเลยพี่น้องเลย อืมอืม อืม คักคักพี่น้อง ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องไปลองเบิ่งครับแซ่บ ครับพี่น้อง แซ่บ เจ้านี่เข้ากันดีพี่น้องเจ้าขามเปียก อิ่มพี่น้อง เดี๋ยวสองตอน <laughs> ใส่เขาหลายโพดพี่น้อง อืม เอาอีกก็นะพี่น้อง แซ่บเป็นหนาแท้พี่น้อง ว่าจะอิ่มกับบ่อิ่มพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง คุยเจียวคำยังไง อืม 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 คักคักพี่น้อง อิ่มพี่น้องโอ้ย เกือบเบิดผมก็ได้เหลือตอนเดียวพี่น้องเดี๋ยวไปกินรอบต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวผมก็หิวอีกคือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้องครับเอา คักพี่น้องแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆอีกคือเก่าครับผมครับใหญ่ๆคือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ เอาสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังคือเก่าครับพี่น้องหนุ่มสกลก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งแล้วมัก กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะในการที่คลิปต่อไปครับพี่น้องครับการกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลเนาะบ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามผมเด้อครับ ผู้ใดว่าท่านติดตามเนาะพี่น้องเนาะกดเบิ่งคลิปแล้วมักก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มสกลได้สิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ